คือตรงนี้แปลกมากเลยเนาะ อันนี้เป็นบาตรของพระท่านนะครับ ก็คือพระท่านไม่ได้นำไปด้วยนะครับ ยังวางอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูนะครับ บริเวณในถ้ำเหมือนแบบ ข้าวของแตกกระจายหมดเลยเนาะ เหมือนโดนทุบทำลาย น่าจะเกิดนะครับ เหตุอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับ คล้ายๆเหมือนมีคนมาทุบมา สวัสดีครับ ผมอ่านคนหลงป่าครับ คลิปนี้นะครับ ผมอยู่ที่อำเภอภูพานนะครับ ผมจังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปชมถ้ำร้างเนาะนะ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
ผมแมนคนเดินป่าครับ
ครับ ก็วันนี้ผมจะพาคุณแมนคนเดินป่านะครับ
ไปเชือด
<laughs> ไปลงถ้ำนะครับผมนะ มาถึงอำเภอภูพานเลยนะ ผมจะพาไปสำรวจถ้ำนะครับ ทุกที่เลยครับผม วันนี้ที่เราจะไปจะเป็นถ้ำพระร้างนะครับคุณแมน ก็จะออกหลอนๆสักหน่อยนะครับ
เจอเราสองคนที่ไหน มีเรื่องสุดหลอนที่นั่นนะคะ
<laughs> ตอนแรกผมว่าจะชวนมาตอนกลางคืนอยู่นะ
เออทำไม
<laughs> แต่มันมันไกลครับผม อยู่นี่มันอำเภอภูพานเนาะ
ฮะ
คุณแมนอยู่ที่อำเภอ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองห่างกันก็
ห่างกันประมาณห้าสิบโลได้เนาะเออ
ห้าสิบหกสิบโลเนาะ ต้องขึ้นต้องขับรถผ่านปิ้งงูมาอีกนะครับ
รถ เออ
นะ ไม่เป็นไร เราไปตอนกลางวันเนี่ยเนาะ
ไป เออ ไป
ไปคือโซนนี้นะผมจะรกมากๆเลยนะ จะเป็นนะครับหน่อไม้ไร่นะ ผมมาในช่วงฤดูแล้งนะครับ ไม่รกขนาดนี้เนาะ โอ้ จะไปได้ไหมครับเนี่ยครับ คือตอนนี้นะครับ หน่อไม้ไร่นะครับ ยังไม่ออกเนาะ น่าจะอีกสักหน่อยครับผมคือผมใช้ยากันยุงแบบฉีดนะครับ มันอยู่ได้ไม่นานนะ วันนี้นะครับผมใช้แบบนี้เลยนะ ถือเอาแบบนี้เลยนะครับ น่าจะช่วยได้อยู่นะ <laughs> ยุงเยอะจริงๆครับช่วงนี้
ไม่รอผมเลยนะ
ฮะ
ไม่รอผมเลย
โอ้ยุงเยอะมากเลยนะ
ใช่
ไปนะครับเสียดายหน่อไม้ไร่ยังไม่ออกเนาะโซนนี้
ไป เออ
น่าจะอีกสักพักผมว่านะ
มาผิดมื้อหมากอย่างวะ
มากระบก
นี่นะ
ใช่ ใช่ไหม
เป็นด่างเนาะ
อ๋อหมากนี่จักเด้อหมากนี่ใช่
พื้นไม่ค่อยดี
ระวังพระนะครับนะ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 
โอ้ย
โอ้ครับเพราะว่าฝนตกใส่หินเนาะหินออกค่อนข้างที่จะลื่นนะครับ
ทางดีๆก็ไม่ไปเนาะ
<laughs>
เนี่ย
เนี่ย ก็ช่วยได้ดีเลยนะครับถือยากันยุงไว้แบบนี้นะ เออ เฮ้ย พอเดินมาถึงบริเวณนี้นะครับ <laughs> ก็รู้สึกว่า ป่าไม่รกเลยเนาะ เออแปลกครับตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งนะ นะครับ ไปใกล้ถึงแล้วครับผม นะครับบริเวณนี้นะก็หน่อไม้เริ่มออกแล้วครับนี่ โอ้ถือว่าหน่อใหญ่นะครับ นี่เห็นไหม เยอะมากเลยเนาะ นี่ครับโอ้ อีกสองสามวันนะครับโอ้แต่หน่อนี้นะครับยาวมากเลยนะ อีกสองสามวันนี้คือ น่าจะพอกินนะครับโอ้มีคนหักไปแล้วนะครับเห็นไหม โอ้ออกเยอะมากครับหน่อไม้ นะครับ คือหน่อไม้เยอะมากเลยนะครับ มันมีแต่กำลังออกนะแต่ที่ตัวยาวนะครับมีชาวบ้านนะครับเอาไปหมดแล้วนะ มาไม่ทันครับผม นี่กำลังออก ตอนนี้นะครับเราก็เดินมาถึงนะครับ ทางลงของถ้ำแล้วนะครับ อาจจะได้ยินเสียงน้ำตกเนาะ เพราะถ้ำนี้จะมีน้ำตกไหลลงในหน้าถ้ำเลยนะครับ นะครับโอ้ ยิ่งเข้ามาใกล้ยิ่งได้ยินเสียงน้ำตกนะครับ เนี่ยครับผมจุดแรกนะครับจุดนี้นะ น่าจะเป็นนะครับกุฏิพระ เมื่อก่อนหรือเปล่านะครับเพราะว่า พังไปแล้วนะหลังคานะครับจะทำด้วยไวนิลเนาะแล้วก็มีโครงเป็นโครงไม้ไผ่นะครับก็ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับน่าจะประมาณสี่เมตรคูณสี่เมตรเลยนะครับหลังนี้ นะครับจะสร้างอยู่ที่ ในหินนะครับผม น่าจะนานหลายปีแล้วนะครับพังทลาย ขนาดนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะลงไปนะครับ ถ้ำพระร้างด้านล่างนะครับโอ้โห โอ้โหได้ยินเสียงน้ำตกมาแต่ไกลนะครับ สังเกตดูถ้ำนี้นะครับดูเผินๆเนาะ ก็ลึกลับนะครับเหมือนเหมือนไม่มีถ้ำเลยนะ นะครับโอ้โห อืม ก็ดูลึกลับซับซ้อนนะครับ จุดนี้ อืม โอ้ เนี่ยผม ภายในถ้ำพาล้างแห่งนี้นะครับ ดู ข้าวของนะครับผม กระจัดกระจายเนาะ แล้วก็แตกนะครับ โอ้ นะครับ เหมือนโดนนะครับ อะไรทุบทำลายเลยเนาะ นะครับ ข้าวของ นี่นะครับผม ข้าวของนะครับ ของพระท่านนะครับ นี่คืออะไร อันนี้คืออะไรนะครับ ไม่รู้เนาะ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับผม บริเวณภายในถ้ำนะครับ เมื่อก่อนนะครับ จะมีนะ เต็นท์นะครับ อยู่จุดนี้นะ แต่ตอนเนี้ยไม่รู้ว่าเต็นท์หายไปไหนนะครับ โอ้โห หลังแตนหลัง โอ้โห นี่ครับ เข้ามาจุดนี้ต้องระวังนะครับผม หลังแตนนะครับเนี่ย คืออยากให้เห็นข้าวของเนาะ ครับผม ข้าวของของพระนะครับ แตกกระจัดกระจายเห็นไหมนะครับ เหมือนมีคนมาทุบทำลายนะครับ ต้องระวังหัวด้านบนนะครับ อันตรายจริงครับจุดนี้ นี่ครับ มีหนังสือนะครับ ตรงนี้เหมือนสลักไว้เลยนะ นะครับ ลองลองอ่านกันดูนะครับ ว่าว่าอ่านว่าอะไรนะ น่าจะ โดนเขียนไว้นะครับ ถ้ำ อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขียนว่าอะไรเนาะ นะครับ บริเวณถ้ำก็ค่อนข้างหลอนๆนะครับ น่ากลัวนะ วันนี้ผมมากับนะครับ คุณแมนคนเดินป่านะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะสบายใจ ระวังนะครับ ระวังนะตรงนั้นนะ รังแตนนะครับนะ ไม่ไม่น่ะนะเห็นรังเล็กไหนไหม ด้านล่างด้านล่างนั่นนะครับ นั่นแหละ นะครับ คือตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นหินย้อยนะครับ เห็นไหม เป็นหินงอกหินย้อยลงมานะครับ นี่ น้ำจะหยดลงนะครับ คือหินพวกนี้น่ะ ปกตินะต้องเจอในภูเขาหินปูนนะครับ
ได้เข้ามาก็เจอซะแล้วนะครับ
แต่เราเจอในจังหวัดสกลนครเนาะนะครับ
เป็นลานล้าง
เห็นไหม คือผมไม่เคยเจอเลยนะในจังหวัดสกลนครที่มีหินงอกหินย้อยออกมาอย่างนี้นะครับ ครับ เส้นทางนะครับ ดูนะ เห็นไหมครับ เป็นทางออกมาจากด้านในนะครับผม คือตรงนี้จุดชาวบ้านนะครับ เรียกว่านะครับ เป็นรูพญานาคนะครับผม ก็ในบริเวณถ้ำนะครับ จะพบเสาหินเนาะ โอ้ ไม่แน่ใจนะครับว่าเสาหินนี้มีไว้ทำไมนะครับ เป็นแท่นบูชาอะไรหรือเปล่านะครับ นะครับ โอ้ ตรงนี้ก็พังไปหมดแล้วนะครับผม เหมือนมีคนมาทุบทำลายเลยเนาะ ครับ ก็เครื่องนะครับ หม้อไหโอ่งนะครับ แตกกระจายไปเลยเนาะ ก็ภายในถ้ำนะครับ ยังมีพระพุทธรูปนะครับ รูปปั้นรูปหล่อนะครับ หลวงปู่เนาะ นะครับ นี่เป็นมีฤาษีด้วยนะครับ นะผม ตรงนี้ก็นะครับ เป็นพระพุทธรูปนะครับ มีบาตรพระด้วยนะ เหมือนพระท่านนะครับ ไม่ได้เอาบาตรไปด้วยเลยนะครับ คือตรงนี้แปลกมากเลยเนาะ อันนี้เป็นบาตรของพระท่านนะครับ ก็คือพระท่านไม่ได้นำไปด้วยนะครับ ยังวางอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูนะครับ บริเวณในถ้ำเหมือนแบบ ข้าวของแตกกระจายหมดเลยเนาะ เหมือนโดนทุบทำลาย น่าจะเกิดนะครับ เหตุอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับ คล้ายๆเหมือนมีคนมาทุบมาอะไรเนาะ แล้วพระท่านก็น่าจะหนีไป ก็คือไม่เอาของไม่เอาอะไรไปเลยหรือเปล่าเนาะ นะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับผมบาตรนะ ครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นนะครับโอ้โห องค์ใหญ่มากเลยนะครับเขานำมาได้ยังไงนะ ต้องหนักมากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่ายกมากี่คนเนาะ ถึงเอามาได้ขนาดนี้ อันนี้ไม่ใช่เนื้อปูนนะผมว่าน่าจะเป็นเนื้อสำริดนะครับหรือเปล่าเนาะ ถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยนะครับ แต่องค์ใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับผมตรงนี้นะจะมีพระพุทธรูปอยู่นะครับ เออตุ๊กแก โอ้โห ก็ถือว่า แปลกนะครับเนาะลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ว่าผมคิดเนี่ยถูกไหมนะว่าพระท่านไม่เอาอะไรไปเลยนะพระท่านทิ้งหมดเลยเนาะ บาทยังทิ้งนะครับผม นี่มี โอ้ ด้านในนะครับ อันนี้มีเป็นรูปปั้นนะครับช้างเนาะ น่าจะแกะเองนะครับ ด้านในเป็นรูเป็นโพรงเข้าไปนะครับ โอ้ ตรงนี้ก็มีแกลบนะครับ นะครับ นี่นะ คุณแมนก็กำลังสำรวจนะครับระวังแตนนะครับ นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นรูปปั้นพญานาคนะครับ ที่ผมบอกเนาะว่ามีนะครับรูนะครับ ชาวบ้านจะเรียกว่า อ่าเป็นรูพญานาคนะครับจึงมีคนนำรูปปั้นพญานาคไว้ตรงนี้นะครับ จุดนี้จะอยู่ฝั่งหน้าถ้ำนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะ คนละทางกับที่เราลงมานะครับ โอ้ตรงนี้ก็มีรังแตนอีกรังหนึ่งนะครับอือหือ อันตรายนะโอ้ ตรงนั้นก็ใช่นะครับ นี่ครับขนาดพระพุทธรูปใหญ่มากเลยนะ คุณว่าเขายกลงมายังไง องค์ใหญ่มากเลยนะ ไม่ใช่เบาๆนะครับเนี่ย
คุณยกดูแล้วเหรอ
เอาลองมุดดูจากนะครับ รูปลักษณ์
เออ
ใหญ่กว่าคุณอีกนะผมว่า
น่าจะน่าจะประมาณตันหนึ่งนะ
หนักนะผมว่า โอ้ไม่
มันเป็นหินนะไม่ใช่ปูนปั้นนะ
เป็นหินเหรอ ไม่ใช่เป็นสำริดเหรอครับ
มันเป็นหินนะ นี่
เพราะเป็นสำริดเป็นเหล็กไม่ใช่เหรอ
เป็นหินครับ
หินเหรอครับ
หินหรือว่าปูนประมาณนี้
อ๋อ เป็นอ๋อ ปั้น ปั้นเอานะครับ เป็นปูนปั้นเนาะ
ดูจากร่องรอยแล้วน่าจะมีคนเข้ามาอยู่นะ
น่าจะใช่ครับ อ๋อ เป็นปูนปั้นนะครับ ผมนึกว่าเป็นสำริดเป็นเหล็กเนาะ ไม่ใช่นะ
ผมว่าถ้าเป็นสำริดผมว่าน่าจะหายแล้วแหละ
<laughs> โอ้
ผมว่าท่านคงออกทุดงไปแล้วแหละ
<laughs> โอ้ อันนี้เป็นกาน่าจะนานแล้วนะครับ รูปทรงก็ นี่ไม่เหมือนกับที่ผมเคยใช้มานะ รูปทรงเขาแปลกๆนะครับ ตรงนี้เวลาน้ำร้อน อันนี้น่าจะดีดขึ้นหรือเปล่าเนาะ เออแปลกครับ อันนี้ก็โดนทุบนะครับนี่ บี้ไปหมดเลยนะครับ เศษแก้วเศษอะไรก็โห อันตรายมากเลยนะครับนี่ โดนทำลายโดนพังไปหมดเลยเนาะ เดินต้องเดินระวังด้วยนะครับ นะครับ ก็ คลิปนี้นะครับจะมีประมาณนี้นะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นถ้ำพระร้างนะครับ เมื่อก่อนนะคือพื้นที่แห่งเนี้ย จะมีทหารอยู่นะครับ
อ๋อเป็นพื้นที่ของทหารใช่ไหม
เป็นพื้นที่ของทหารครับ
ปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่ใช่ไหม
ไม่แน่ใจปัจจุบันนะครับคือเมื่อก่อนน่ะจะมีนะครับทหารต่างชาติเลยนะ
อ๋อ
ก็คือจากที่ผมเล่ามาเออจากที่ผมฟังเขาเล่ามานะครับ
อืม
จะมีทหารจากประเทศลาวนะครับ
โอ้
มาเสียชีวิตณจุดนี้
ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่จุดนี้ครับ ก็คือเมื่อก่อนเขาจะใช้เป็นที่แบบน่าจะเป็นแบบหลบภัยอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
ครับเพราะตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่หลุบนะครับผมแล้วมันมันจะ
อืม
สามารถซ่อนตัวได้ดีเนาะ
อืม
นะครับ ก็มีทหารมาเสียชีวิตจุดนี้นะครับผมต่อมาก็ อ่าจะเป็นพระนะครับ น่าจะมีพระธุดงค์นะมาอยู่หลายองค์นะมาอยู่ตรงนี้ก็คือ
อืม
สับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผม นะ ก็ แต่ล่าสุดเนาะไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ลองสังเกตนะครับ ที่เราถ่ายไปก่อนหน้านี้เห็นไหม
มันเศษหินกระจัดกระจายเนาะ
คือ ใช่ข้าวของกระจัดกระจายแล้วก็เป็นพวกเนี่ยพวกดินเผาพวกแก้วพวกอะไรคือแตกกระจัดกระจายไปหมดเลยนะครับ
เออ เหมือนร่องรอยที่มาจากการต่อสู้เนาะ
ใช่
เออ
เหมือนโดนแบบต่อสู้อะไรมามา มาขโมยมาแย่งอะไรหรือเปล่าเนาะเพราะว่าผมเห็นบาตรพระ
อืม อืม
บาตรพระสแตนเลสเห็นไหม ก็คือยังอยู่ตรงนั้นเลยนะครับพระท่านไม่เอาไปด้วยไม่แน่ใจนะ ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับลองลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับ ผมมาเมื่อก่อนนะจะเห็นเต็นท์ตรงนี้ แต่วันนี้ไม่เห็นไม่รู้หายไปไหนเป็นเต็นท์น่าจะเป็นเต็นท์สำหรับพระนอนครับ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ไม่เห็นนะครับก็ เนี่ยจะมีประมาณนี้ครับถ้ำนี้เป็นไงครับมัน ถ้ามาคนเดียวตอนคืนนี้ผมว่าหลอนนะ
ที่แรกผมมาคิดว่าจะหลอนอยู่นะแต่เข้ามาแล้วมันมันรู้สึกว่า ร่มรื่นเนาะมันมันมันมีพระไงมันอุ่นใจไงเออ
<laughs> แต่คุณต้องมาคนเดียวนะ
เออไม่มาเราคนเดียวอ๋อ
มาคนเดียวนะครับพอผมมาแล้วก่อนเนี่ยคือโอ้โห
คุณมาคนเดียวใช่ไหม
มาคนเดียวครับจุดนี้
โอ้
ถ้ามาตอนคืนยิ่งน่ากลัวนะจุดนี้นะครับมันมันมีประวัติยาวนานนะครับ
อืม
เราก็จะมีประมาณนี้เนาะคลิปนี้นะครับในคลิปหน้านะครับผมจะพาแมนคนเดินป่านะครับไป
อืม
ชมถ้ำแห่งหนึ่งนะครับ
เป็นถ้ำเป็นถ้ำอีกแล้ว
ถ้ำ ถ้ำอีกแล้วก็ประมาณนี้แหละนะครับเป็นเพิงหินแบบนี้แหละแต่ถ้ำแห่งนั้นนะครับเมื่อก่อนนะครับหลวงตาบุญชื่น
อ๋อ
น่าจะรู้จักใช่ไหมครับ
อืมอืมรู้รู้รู้
ครับหลวงตาบุญชื่นแกจะมาอ่าจำพรรษาอยู่จุดนั้นประมาณปีสองปีนะครับผม
อ๋อ
ก็เขาจะเรียกว่าถ้ำแต่งนะ
เป็น น่าจะเป็นบุญวาสนาที่ได้เจอแล้วเนาะ
ครับ
เพราะว่าติดตามท่านมาอยู่นะ
ใช่ครับผม
เออศรัทธาท่านอยู่เนาะ
ครับไปนะครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมไปกดติดตามให้แมนคนเดินป่านะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับ
อืม
ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ